NASA เตือนภัย พายุสุริยะวัฏจักรที่ ยี่สิบห้า อันตรายกว่าที่คิด สิ่งที่ไทยต้องรับมือ คุณคิดว่าดวงอาทิตย์ที่เราเห็นทุกวันจะเหมือนเดิมตลอดไปไหมครับ ข้อมูลล่าสุดจาก NASA กำลังบอกเราว่าไม่ครับ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหน ๆ ที่เคยบันทึกมา นักวิทยาศาสตร์เคยทำนายว่าดวงอาทิตย์กำลังจะหลับยาว แต่ดูเหมือนว่ามันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมากลางคัน และกำลังบ้าคลั่งกว่าที่คาดการไว้มาก เรื่องนี้สำคัญกับเราทุกคน เพราะมันอาจส่งผลโดยตรงต่อสมาร์ทโฟนในมือคุณ สัญญาณ จี พี เอส ที่ใช้นำทาง และอาจทำให้ไฟฟ้าในบ้านของคุณดับวูบไปเลยก็ได้ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เราต้องเข้าใจวัฏจักรสุริยะก่อนนะครับ ปกติมันจะกินเวลาประมาณ สิบเอ็ด ปี วัฏจักรที่ ยี่สิบสี่ ที่ค่อนข้างสงบได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ครับ และเราก็ได้เข้าสู่วัฏจักรสุริยะที่ ยี่สิบห้า ซึ่งในตอนแรก NASA และ NOAA